ให้พระองค์ท่านแล้วเนี่ย
มันเป็นใครกัน
มันคือไอ้วันเพียงฝ่าบาท
ไอ้อ้ายวัน มึงกล้าปล่อยตัวมันไปนะ
เฮ้ย
ที่กลาหวยไอ้วัน
ผู้เจ้าค่ะ
แล้วนำมันไป
ช้าก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เสียงทักท้วงจากราชบุตรเขยฝากไว้ก่อนนะมึง
สมมุติวงศ์
สมุติวงศ์
เกิดเรื่องอะไรเหรอพะยะค่ะเสียงเสด็จพ่อ
พระวรกายดีขึ้นแล้วเหรอลูกฮะออกมาทำไมแล้ว
กระหม่อมแค่ได้ยินเสียงเสด็จพ่อดังลั่นเลยนะพะยะค่ะก็เลยรีบออกมาดู
โอ้ ก็แค่พอจะจัดการให้มันอะไรเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆเองนะลูก
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอพะยะค่ะ
ก็มันมีคนปล่อยเฉลยไปแต่เป็นเฉลยทางการเมืองนะลูกนะอย่าไป
ใครปล่อยเฉลยไปพะยะค่ะ
ก็ไอ้ไอ้วันนี่ไงเล่า พ่อนี่อยากจะฆ่ามันทิ้งนะ
อ้ายวัน ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมฉันขอเป็นคนตัดสินโทษ อ้ายวันเองพะยะค่ะ
อ๋อ เจ้าขอตัดสินโทษไอ้ไอ้วัน
ใช่พะยะค่ะ
เอาได้พอยกให้ฆ่ามันได้ยิ่งดีเอาเลยลูก
อ้ายวัน ทำแบบนี้ทำไม ปล่อยเฉลยไปทำไม
เออ พี่สงสารนวลน่ะ
ได้รู้ใช่ไหมว่ามันมีความผิด
ไม่เป็นไร
และทำไมยังทำอ่ะ
ยอมรับได้พี่ช่วยชีวิตนวลเอาไว้ถึงจะตาย พี่ก็ไม่เสียดายชีวิต
อยากลองดีเหรอ ฮะ
ขวัญฟ้า แต่ว่า เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่น้อยๆ พี่เลี้ยงขวัญฟ้ามาตั้งแต่พ่อสิ้น พอพ่อตายพี่ก็เลี้ยงขวัญฟ้ามาตลอด
ทวงบุญคุณ
ไม่ได้ทวงเล่าความหลัง
มึงพูดทวงบุญคุณ
ไม่ได้ทวง
อย่าไปฟังมันลูก
จำได้ไหม วิชาดาบที่สอนให้ ข้าวปลาทูตัวหนึ่งกินกันสองคน พี่แกะเนื้อปลาทูให้แล้วพี่กินก้างไง
เนี่ยมันทวงบุญคุณลูก
มันมีแคลเซียมนะ
มึงมันโง่
เอา
เราก็เลยกินแคลเซียมไปคนเดียวเลย ไหนบอกว่ารักน้องไง
มันก็มีอยู่บ้างในเนื้อปลาน่ะ
อย่าไปฟังมันลูก
อ้าวแล้วจำหอยแครงได้ไหม
มีหอยอีกเหรอ
มีหอยด้วย เล็บเล็บเนี่ยกุ้นหมดเลย
เล็บมึงต้องใช้หอยอีก
มันต้องแงะไงแงะเอาเนื้อให้ขวัญฟ้ากินแล้วพี่กินเปลือกมันอะ แถมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้กินด้วย
อย่าไปฟังมันลูก
แค่นี้ มันคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
เอาเลย
เพราะสิ่งที่มันทำมันผิดมหันต์
ถูกต้อง
และถ้าไม่ตัดสินโทษที่มันถูกต้อง คนอื่นก็จะเลียนแบบ เพราะฉะนั้นแล้ว ทำผิดก็ต้องได้รับผิดทหาร
ใช่
พะยะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไป
ฟังคำสั่งเรา ให้จับตัวอ้ายวัน
ไปเลย
จับมันไป
ไปเลย
ครองเมืองด่าน
ฮะ ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูฟังพ่อ
พะยะค่ะ
เมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ
จับตัวไอ้วันไปครองเมืองด่านพะยะค่ะ
ไปครองเมืองด่าน ให้มันเป็นเจ้าเมืองด่านเลยนะ อ้าวแล้วมันลงโทษตรงไหนล่ะ ฮะ
เสด็จพ่อ
หมายความว่าไง
ก็กระหม่อมฉันกำลังลงโทษไอ้วันอยู่
ลงโทษตรงไหน
ทรมานไอ้วันอยู่นะพี่
ทรมานยังไง
ก็ถ้าเกิดว่าไอ้วันเนี่ยมันอยากจะไปเป็นเจ้าเมืองด่าน กระหม่อมฉันจะให้มันเดินเท้าเปล่า
เดินเท้าเปล่า
ตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นนะพี่ยะค่ะ
อ๋อ
ตอนเที่ยงปุ๊บเที่ยงตรงให้มันเดินเลย
เออ
นี่เมืองหลวงเราอยู่พระสมุทร
พระสมุทรเจดีย์
เจดีย์ สมุทรปราการ
ใช่
ใช่ไหมพี่ยะค่ะ
ใช่
แต่ว่าเมืองด่านของเราน่ะอยู่ที่รังสิตนะพี่ยะค่ะ
โอ้โห
มันต้องเดินเท้าเปล่าไปจนถึงรังสิตถึงจะได้ครองเมืองด่าน
มันเป็นเจ้าเมืองด่าน
ทรมานไหมพี่ยะค่ะ
แต่ต้องเดินเท้าเปล่าไปถึงรังสิต
ใช่พี่ยะค่ะ
โอ้โหแยบยลที่สุดเฮ้ยมึงตายตั้งแต่สะพานพระรามเก้าแล้ว เอาอีกลูกเอาอีก
คนใจร้ายคนใจร้าย
ทหาร
พี่ค่ะฝ่าบาท
ไปเอารถเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนมาให้วันเดี๋ยวนี้
ว้า เดี๋ยว
มีสีอะไรก็เอามาเลย
เดี๋ยวก่อน
SLK
SLK ไอ้หนูให้เบนซ์มาเลยเหรอ
ก็
นี่ทุกวันนี้พ่อยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูกนะ สำคัญยังติดไฟแนนซ์เขาอยู่เลยนะลูก
เสด็จพ่อก็เส
หนูให้เบนซ์มาลงโทษตรงไหน
ด็จพ่อน่ะรู้จักกินรู้จักใช้ไงพี่ยะค่ะ
อ้าว
กระหม่อมฉันเห็นว่ารถเบนซ์ว่างเอามาให้ไอ้วันแต่ว่ารถไม่มีน้ำมัน
โอ้ ไม่มีน้ำมัน
แต่ให้ไอ้วันเนี่ยมันเดินไปแล้วลากรถไปด้วย
ฮะ
มันจะต้องใช้แรงกายแค่ไหน
ให้เบนซ์มันไปแต่ให้มันลากเบนซ์ไปด้วย
เสด็จพ่อดูหน้าไอ้วันสิขับรถเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยพี่ยะค่ะ
เออมันขับเป็นป่ะวะน่ะ
ไม่เคยขับเบนซ์เบิ้ลอะไรหรอกพระเจ้าค่ะเคยขี่แต่งู
ไว้ หน้างูไม่น่าจะเป็นโอ้โหเยี่ยมยนต์ที่สุดถูกใจพ่อเอาอีกลูกเอาอีก
คนใจร้ายจะให้สบายจนตายเลยหรือไง
สบายเลยฮะ นี่ลงโทษยังจะมาทำหน้ายิ้มอยู่อีก
เป๊ะ
ทหาร
พะยะค่ะ
ไปเบิกเงิน50 ล้านมาให้ไอ้วันอยู่นี้
โอ้โห
ขอเป็น
ไอ้หนู
เหรียญทั้งหมดเลยนะ
ไอ้หนูไอ้หนู พอแล้วลูก
ทำไมพี่คะ
ไอ้หวานไอ้หวานช่วยกันที
เป็นอะไร
เป็นอะไรจ๊ะ
ตะคริวกินตูน
วายโอ้โห
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โหกินลูกไ
ไอ้หนู
แยกดีๆลูกอะไร
หนูให้อะไรมันอีกแล้วนะ
เงินเป็นเหรียญไม่ใช่50 ล้าน
บัวทุกวันนี้
ดูแต่ให้อาวันมันหอบไปเลยเหรียญหนักจะตายเสด็จพ่อตั้ง50
หนู
ล้านนะ
ให้มัน50 ล้าน
พี่ค่ะ
ทุกวันนี้พอยังมีไม่ถึง20เลยนะลูก
20 ล้าน
20 บาทเนี่ย
เสด็จพ่อตลกตลอดเลย
ไม่เอาไม่เอานี่
กระหม่อมฉันตัดสินโทษไปแล้ว
ไอ้หนู นะฟังพ่อดีกว่านะนี่พ่อว่านะการให้อะไรเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับการให้อภัยให้อภัยมันไปเถิดลูก
เสด็จพ่อ
นะ
อย่างนี้คำสั่งกระหม่อมฉันก็ไม่ประกาศสิทธิ์พี่ค่ะเอาเป็นว่าที่สั่งไปแล้วก็แล้วไปทหารแค่นี้ยังไม่พอ
ไอ้หนู นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกพอแล้วพอแล้วไอ้วันฟังข้าพเจ้าให้ดีนะจงไปอยู่เมืองด่านบัดเดี๋ยวนี้รีบไปนะไอ้ชิบหายไม่ไปที่กูหมดตัวแน่
โอ้โห
นี่พ่อเจอ
ดวงไอ้วันจะดีอะไรแบบนั้นพี่น้อง จะตายอยู่ไม่กี่วินาทีแล้ว อยู่ๆได้เป็นเจ้าไปครองเมืองด่าน ไอ้คนนั้นนางนาสลอนซุบซิบนินทา อยู่มานานยังไม่ได้เป็นเลย แล้วคนจะจากกันอยู่ด้วยกันมานาน
พี่ไอ้วัน
พอหันมาเห็นกัน
จะไปแล้วเหรอพี่
โอ้โห ก็อดเสียใจไม่ได้ครับ
มาหาขวัญฟ้าบ้างนะพี่ ขวัญฟ้าจะอยู่ได้ไหมเนี่ยอย่าลืมมาหาขวัญฟ้าบ้างนะ
โอ้ ดวงดีแท้
เหมือนกันนะพี่ดูแลตัวเองด้วยนะ
ไอ้วันได้เป็นเจ้า
50 ล้านเนี่ย
ไอ้คนนั้นอยู่มานานจนขาขาดก็ยังไม่ได้เป็น พูดกันเรื่องจริงพี่น้องไอ้วันกับขวัญฟ้าน่ะอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แล้วอยู่ๆจะต้องมาจากกันแบบนี้ จะทำใจได้หรือไม่โอ้โหเอาอีกแล้ว
พี่ไอ้วัน จะไปแล้วเหรอพี่ไอ้วัน
เจ้าเมืองเชียงของนั้นเริ่มเครียดแล้วครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะพี่มาหาขวัญฟ้าด้วยนะ ไม่
ไมเกรนชักขึ้นสมองแล้ว
ต้องขายของหนักนอนเช้าเลยนะ ใช้50 ล้านให้หมดก่อนแล้วค่อยกลับมาขายของ
โอ้โห
ไปยากไปเย็นเหลือ
นะ
โอ
เกิน้
ขวัญฟ้าบอกไม่ต้องขายของหนัก
เราพอบทเยอะนัก ว่าจะไปเนี่ยเนาะ กรีดกายเหลือเกินไปนี่กูช่วยส่งให้ไปไว
ตอนนี้ครับ เฮ้ย
ไปเลยไอ้หนู นี่ไม่โกรธใครแล้วนะ
พี่ไอ้วัน มาหาขวัญฟ้าด้วยนะพี่
ไปพักผ่อนกินนมกินแรงกันลูกนะโอ้ยไอ้หนูเอ้ยไปลูกไปพอแล้ว